สวัสดีครับวันนี้จะมาวิเคราะห์โฆษณาของไทยประกันชีวิตเรื่องลูกชายคนกวาดขยะ โฆษณาเล่าเรื่องเด็กชายคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในห้องเรียนแล้วครูให้ทำงานสิ่งที่อยากเป็น เด็กชายคนนั้นวาดรูปมนุษย์ขยะ แล้วครูได้ตรวจงานเด็กๆ จนมาเจองานเด็กชายคนนี้ ครูจึงได้ไปถามที่ห้องเรียน แต่เด็กชายนั้นได้กลับบ้านแล้ว ครูจึงถามเพื่อนๆว่าเขาไปไหน เพื่อนตอบว่าเขารีบกลับไปช่วยแม่ที่เป็นอาสาสมัครทำความสะอาดหมู่บ้าน แกทำงานหนักไม่ได้เพราะโดนรถชนเมื่อปีก่อน หัวเข่าได้รับบาดเจ็บ ท้ายคลิปเขาได้วาดรูปอุปกรณ์ที่มีความปลอดภัยในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเรืองแสง หมวก ถุงมือ รองเท้าบูท รูปแบบ เล่าเรื่องผ่านเหตุการณ์ที่ทำในทุกๆวัน เพื่อช่วยงานผู้ปกครอง ให้ความรู้กับอุปกรณ์เซฟตี้ ภาษา ใช้ภาษาพูด วัจนภาษา ใช้ภาษาง่ายๆ เข้าใจง่าย มีลักษณะการบรรยายที่ทำให้ผู้ชมซาบซึ้ง แนวคิด การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณหรือผู้ให้กำเนิด